สวัสดีทุกคน วันนี้เราพามาเดินชมนะคะ สวนจตุจักรค่ะ ในโซนของสัตว์เลี้ยงหรือสัตว์และนานาพันธุ์นะ วันนี้เรามาดูอะไร กิ้งก่าค่ะทุกคน หลายๆบ้านก็ชอบเลี้ยงนะคะ เลี้ยงง่ายไม่เสียงดังไม่รบกวนค่ะ อันนี้น่าจะเป็นแรคคูนนะ อันนี้ฮิปโปแคระค่ะ อันนี้กำลังฮิตนะ หลายๆคนก็ชอบเลี้ยง ที่จะเลี้ยงง่าย อันนี้นอนกลางวันด้วย อันนี้ตัวอะไร จำชื่อไม่ได้เนาะ แต่ก็น่ารักดี แคทเมียปะ มีสองกรงนะ เราไม่ได้ถามรายละเอียด เห็นน่ารักก็เลยเดินเข้ามาดู อันนี้เจ้าตัวนี้ในไทยก็มีนะ ไม่ได้นำเข้า เมื่อก่อนไปจันทบุรีเห็น มีเป็ดน้อยด้วยทุกคน นี่แรคคูนเผือกทุกคน สงสัยนำเข้ามา เมื่อก่อนมาไม่เจอนะ แต่เจ้านี้เป็นแรคคูนเผือก มีอยู่สี่ตัวนะที่เห็นนะ อู้ดูเขาพองขนสิสวยมากเลย มีเสน่ห์มากเลยอะ เผือกขาวขนขาวสวยมากเลย มาดูน้องน่ารักมากใส่ชุดกระโปรง อันนี้แพะแคะเปล่า น่าจะแพะแคะนะ ใส่กระโปรงสีชมพูด้วย น่ารักมากเลย น้องมีใส่สร้อยคอด้วย เดินมาน่ารักมาก ปล่อยน้องก็เดินอิสระมากเลย ข้างในก็จะเป็นพ่อกับแม่ ตรงนั้นเขาขังนะ เป็นโซน มานี้แล้ว มาเจอเจ้าถิ่นค่ะ มาคอค่ะ มีอยู่สี่ห้าตัวค่ะ ตรงนี้สี่ตัว เอา ซีเค ซีเคตกใจพี่ใหญ่ร่วง เดินมาทักทายพี่ใหญ่ก่อน สวัสดีจ้า ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีจ้าสาวน้อย ตัวใหญ่มาก ซีเคค่อนข้างจะกลัวนะ มีตรงนี้อยู่สี่ตัว เรียกแขกได้ดีมากเลย โชว์ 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 โชว์ความหล่อความน่ารัก ดีนะเขายังไม่ว้าก ถ้าเขาว้ากนี่เสียงดังมากเลย โอ้ น่ารักมากเลย โชว์ โชว์ ไม่กลัวคนด้วยนะคะ เดินเข้าไปถ่ายใกล้ๆก็ดีไม่ฉก โชว์ โชว์ โชว์ใหญ่เลย ฝั่งนี้ก็มีนะ แต่ฝั่งนี้จะมีไม่กี่ตัวเอง มีสองตัว แต่ส่วนตัวเราเป็นคนที่ชอบนกมากเลย มีสัตว์แปลกๆเยอะนะ แต่นี่ก็เดินมาแค่โซนที่เป็นต้นนกนะ เพราะตั้งใจวันนี้ตั้งใจมาดูนก แต่คนก็วันนี้ลูกค้าเยอะมากนะ ทั้งไทยทั้งต่างประเทศ